สวัสดีค่ะ มากินข้าวกับยายกันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ยายกินข้าวกับแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนแช่น้ำปลาทอดค่ะ จิ้มน้ำพริกนะคะ ปลาแซลมอนนี่แช่น้ำปลาค่ะ แช่น้ำปลาไว้1คืนแล้วยายก็มาทอดนะคะ แล้วยายก็จะกินกับมะระนะคะ แกงเผ็ดมะเขือเหลืองค่ะ จากที่ต้นเราเองค่ะทำคลิปไว้นะคะ เพราะว่า ยายไม่ได้มีคลิปอะไรในช่วงนี้นะคะทำงานไปด้วยแล้วก็ใช้เวลาที่ยายกินแล้วก็ยายก็มาทำนี่นะคะทำคลิปไปด้วยนะคะ กินปลาแซลมอน แล้วก็มะระจิ้มน้ำพริก อันนี้แกงเผ็ดมะเขือเหลือง กับหอยแมงภู่ค่ะ นึกถึงผัดเผ็ดหอยลาย ยายก็อัดคลิปไว้สักคลิปหนึ่งอะค่ะ กินไปด้วย อัดไปด้วย คุยไปด้วย ยายก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ก็ยายก็ทำคลิปไปแล้วก็ดูเพื่อนๆไปทำงานด้วยนะคะ ตอนนี้ ยังคลิปคนที่ประมาณ 3-4 นาทียายไปดูจนจบเลยนะคะ ส่วนคลิปคนที่ยาวหน่อยอย่างเช่นว่า10 นาทีขึ้นไปยายดูไม่จบนะคะ ขอบอกเดี๋ยวอย่าหาว่ายายคุยอะไรเงี้ย7 นาทีอะไรนี่ยายดูจบนะคะ แต่ถ้าคลิปยาวเกินไปยายก็ขอดูแค่7 นาทีค่ะ 5 นาที 7 นาทีนะคะ เพราะว่ายายต้องไปตอบคนอื่นด้วย อย่าโกรธอย่าเคืองกัน เราก็ต้องมีเพื่อน ถ้าเราไปดูเพื่อนแป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวพี่ยูเขาจะไม่ผ่านพิจารณานะจ๊ะ ต้องดูให้นานๆหน่อย คือเป็นเพื่อนปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปดูของแป๊บเดียวเนี่ย จะไม่ผ่านนะคะ ช่วงนี้ที่ว่าคลิปหายที่ว่าหายกันไป ยายหายค่ะ แต่ยายหายประมาณคนสองคนตอนนั้นไม่ได้หายเยอะ คนเก่าไม่หายค่ะ จะหายก็คือเพื่อนใหม่ที่เข้ามาทักแล้วก็หายไปในบางคนนะคะ ก็คืออาจจะเข้ามาดูคลิปนิดเดียว แล้วก็หายไปก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็พูดอย่างนั้นนะคะ ส่วนยายยังไงก็ได้ค่ะ เป็นเพื่อนยายเดี๋ยวยายมีเวลายายเข้าไปดูเหมือนเดิมค่ะยายติดตามทุกคนนะคะที่มาบอก มาขอเป็นเพื่อนยายนะคะติดตามทุกคนเลยนะคะ สู้กันไปค่ะ เดี๋ยวมันก็ชนะ อะไรจะให้ปุ๊บปั๊บได้อย่างใจไม่มีหรอก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งยายจะไม่ไปหาใครก่อนนะคะในช่วงนี้เพราะว่ายายกลัวยายไม่มีเวลาให้เขายายจะไม่ไปถามเป็นเพื่อนใครก่อนในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าใครมาเป็นเพื่อนให้ยาย ยายก็เข้าไปติดตามคลิปค่ะ แต่ยายจะไม่ขอไปสมัครเป็นเพื่อนใครในช่วงนี้เพราะว่ายายสมัครแล้วเนี่ยเดี๋ยวยายไม่มีเวลาไปหาเขา แต่ถ้าใครมาเป็นเพื่อนยายเนี่ยยายจะมีโอกาสเพราะว่ายายจะรู้ไงว่าคือเขามาทักเราแล้วเราก็ไปดูเขาก่อนสัก คลิปหนึ่งสองคลิป ถ้าคลิปก็สั้นให้เป็น2คลิป แล้วจะผ่าน พิจารณาของพี่ยูนะจ๊ะ คือทำอะไรอ่ะมันไม่ได้ง่ายๆหรอกมันก็ต้องมีการมีกฎอะไรของเขาไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องดู วันนี้มีกับข้าวกินหน่อยเพราะได้ทำทุกทีก็ตำส้มส้มตำแล้วค่ะ มะเขือเหลืองอร่อยมากค่ะ ไกลบ้านนะคะ ไม่ได้กินอย่างที่เราตั้งใจไว้ แต่พอเราปลูกเองมันได้ผลก็รีบเอามากินเลยค่ะไม่รออะไรแล้ว นี่ค่ะปลูกเองนะคะมะเขือ จากสวนเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เข้าตู้เย็นนะคะเพราะยังไม่ได้เก็บเข้าตู้แข็ง เก็บจากต้นมาทำเลย ก็ได้หลายลูกเหมือนกันก็คงจะได้อีกมื้อสองมื้อแล้วค่ะแต่ก็อย่าเก็บเอาไว้บ้างอะค่ะเก็บพันไว้ด้วย รบกวนแค่นี้นะคะยายได้คลิปแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ